กราบสวัสดีและก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMA PKP Channel เนาะวันนี้อยู่กับค่อยคำวันอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็หลังจากที่เราออกมาจากป่าภูเขา ภูยาคาเนาะเออหลังจากออกมาจากภูยาคาแล้วก็ เรามีปัญหาอันนึงคือไม่มีข้าวกินเนาะไม่มีอาหารกินเนาะแล้วก็ ออกมาในป่าลึกแห่งนี้เนาะ ออกมา แล้วก็ไม่มีน้ำเนาะเจอไม้ไผ่แต่ว่าไม่มีน้ำเนาะตอนนี้เนาะคือน้ำก็หมดเนาะไม่มีกินเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราจะไปหา อาหารที่พอจะอุ่นท้องท้องเราได้เนาะแล้วก็จะไปหาน้ำที่ห้วยเนาะห้วยก็น่าจะได้ลงอีกไกลเนาะแต่ว่าเราจะลองไปหาดูเนาะถ้าหาห้วยไม่เจอหาน้ำไม่เจอก็ จะหาพวกเป็นหัวปลีหรือว่า จำพวกเป็นไวน์เนาะหาพวกนั้นกินแทนเนาะโอเคตามไปดูด้วยกันเนาะทุกคนไปและตอนนี้เรากำลังจะไปตัดหัวปลีเนาะ เรามองมาจากไกลๆเนาะเราเห็นหัวปลีเนาะ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปตัดมัน จากนั้นจะกินดิบหรือว่าเผากินยังไม่รู้นะ ต้องดูสถานการณ์เนาะ นี่ ยกจับอันนี้กระทะ โอ้โหหัวปลีใหญ่ๆ ซ้ำหน้ามึงบ่ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาน้ำเนาะ หาน้ำอยู่ข้างล่างเนาะน่าจะมีเพราะว่ามี ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยป่าเนาะ และตอนนี้เนาะเราไปหา อาหารเนาะ ไปหาอาหารแล้วก็ไปหาน้ำน้ำก็ไม่มีเนาะ ไม่มีเราเจอหัวปลีเนาะแล้วก็นี่ กินดิบไปแล้วหนึ่งอัน แล้วก็ตอนนี้ก็จะกินกับข้าวนะตอนนี้เรากำลัง เอาข้าวใส่ไม้ไผ่แล้วก็ไม่มีน้ำด้วย เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะหมกตัวนี้กินนะ นี่คืออยู่ ต้นกล้วยป่าเนาะ เป็นใบมันเนาะ ยอดมัน เนี่ยตอนนี้เรา จะเอาข้าวเนาะ ข้าวในไม้ไผ่นี่ไม่มีน้ำด้วยเนาะไม่รู้ว่ามันจะสุกได้เปล่าเนี่ยคนนี้คิดบอกว่าคิดฮอดเขามาก <laughs> คิดฮอดเข้าหรือว่าเขาบูฮูเนาะ โอเคตอนนี้เรา ทำอาหารก่อนเนาะ และในตอนนี้เนาะ นี่เขาก็เผามะปลีหัวปลีเนาะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวเนาะยังไม่สุกดีเนาะรออีก สักพักนี่คนทำ ดูคนดูหน้าคนหิว <laughs> นี่แหละก็ตรงนี้ก็จะมีหัวปลีดิบแล้วก็ จะเป็นเออข้างในของ ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยป่าเนาะเรามกเนาะเมื่อกี้เนาะแล้วก็จะมีพริกเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะตอนนี้เรารอข้าวสุก รออีกนิดเราก็จะกินข้าวกันเลยเดี๋ยวตอนนี้อาหารของเขาก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย ข้าวของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> มือก็ดำเลย ไม่มีน้ำเนาะสุกอยู่แล้วก็นี่ ตอนนี้เราจะกินข้าวกันเนาะหัวปลี
บ่แซ่บ อันนี้เอาแซ่บ อันนี้ก็กินอ่ะ
โอ้โห แซ่บแซ่บ บ่มีข้าวบ่มีน้ำ ข้าวไม่รู้บ่มีน้ำ อืม
อันนี้แก่แล้ว อันใดก็อันอ่อนหมด มันมาไกลเฮา
ปลาและหมูป่า ผมบอกมึงแล้ว ฝูงหมูป่าเนาะ
มันเนาะ บอกกูไปยังเนาะ
ครับเมื่อกี้บอกว่าคันบ่แม่นฝูงหมูป่าก็น้ำตกตาลมี เบอร์นี้เนาะ
ฟ้าส่งมาติ ส่งมาให้เราสองคนขากิน ว่าเข้ามาขาเขากิน ขนลุก อันนี้ผมเนี่ย
คมอ่ะ มันคมเนี่ย
ไม่ใส่กระไร
อืม
ตอนนี้โอแซด เอาพี่แซนมีเราตอบตรงเลย
ไป กินไหม
อยากกินจัง
สีขาวๆนั่นน่ะ
เปลือกของเขาหันน่ะน่ะ ห่างหันนี่มีนี่ที่ดูนี่หมดเลย
บ่มี บ่ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ คือ เป็นคลิป เป็นคลิปกินข้าวในป่าเนาะ ว่ามันกินข้าว เอาชีวิตรอดเนาะ เอาชีวิตรอดในทำกลางป่าลึกเนาะป่าลึกป่าดิบเนาะ แล้วก็วันนี้บ่มีน้ำเนาะ ปัญหาคือบ่มีน้ำเนาะอยู่มองนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับไป บ้านให้ไวที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงไป สามโมงไปหลังเที่ยงเนาะ เดี๋ยวบอกว่าประมาณก็พอ จากโมงเนาะประมาณบางทีก็ประมาณตีหนึ่งก็บางบางทีก็ที่ตีสองเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ จะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะถ้าใครมักเดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง AMA PKP Channel เนาะเพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง AMA PKP Channel เนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย